หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องไบร์ทจะมาเล่นเกม Brookhaven นะคะ วันนี้น้องไบร์ทก็จะมาเล่นเกมเป็นคนแบบธรรมดานะคะ นี่ค่ะเข้ามาเลย อันนี้เกมอันนี้คือแบบเป็นเกมธรรมดาเป็นเกมแบบสร้างบ้านหรือไม่ก็แบบแต่งตัวก็ได้
อ๋อ เป็นเกมใช้ชีวิตอยู่เฉยๆเฮ้ย
ใช่ นี่เอ้ย
ทำไมไบร์ทหน้าตาใส่ชุดเหมือนไบร์ทใส่ชุดกางเกงในเสื้อในเลย
ไม่ใช่ไว้ใส่ชุดอาบน้ำ
อ๋อเป็นชุดว่ายน้ำ
ชื่อไบร์ทขอแต่งตัวก่อนนะ
แต่งตัวสวยจัง
โอ้ยใครบังไว้
โหทำไมไบร์ทตัวเล็กกว่าเขาอ่ะ
เพราะว่าไบร์ทปรับตัวเล็ก
อ๋อไบร์ทปรับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้
มันไม่อะไร
โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วเราจะไปไหนกันนะครับ
เราจะไปสร้างบ้านหลังใหม่
โอ้ ตอนนี้ เรามีรถด้วยเหรอ
ไปเสกรถมา
เสกรถมาเลย
โอ้ย
นั่งบนรถเลย ไปแล้วน้องไบร์ทจะขับรถไปสร้างบ้านหลังใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
มันเปลี่ยนสีรถได้แต่ว่าใบเปลี่ยนไม่ได้อะ
อืม
นี่หลังแบบเนี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปสร้างกันมีที่สร้างบ้านสำหรับน้องไบร์ทหรือเปล่า
ตรงนี้ นี่ หลังที่16
หลังที่16นี่เรามีบ้านให้เลือกหลายหลังเลย
หลังนี้ ชิปเปิดกำลังสร้าง นี่
โหบ้านสร้างเสร็จไวมาก
เข้าไปเลยนะ
เข้าไปเลยครับ
มันไม่มีโรงจอดรถอะ
อ้าวทำไงดีอ่ะเราจะจอดรถไว้ที่ไหนดีอ่ะ
จอดรถไว้หน้าบ้านก็ได้เพราะไบร์ทล็อกรถไว้
โอเค
เดี๋ยวไบร์ทจะพามาสำรวจห้อง เพื่อนๆอยากดูห้องไหนก่อน
อือยากดูห้องนอนอ่ะ
ได้
ไปดูซิมีห้องอะไรบ้างที่นี่
ห้องนอนนี่ของ อันนี้คือห้องนอนของเด็ก
โอ
จะนอนแบบนี้
้ อ๋อห้องนอนของเด็กน่ารักมากมีโต๊ะเล่นของเล่นด้วยเหรอ
อันนี้คือ ใช่ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นของเด็ก
อ๋อตรงนี้เป็นเครื่องเล่นของเด็กๆไหนไบร์ทขึ้นไปเล่นได้ไหมครับ
ๆใช่ ได้
โอ้ โห
โอ้ย มาติด
โหติดใบตัวใหญ่หรือเปล่า
นี่มันจะมีสไล้เดอร์มันจะมีสไลเดอร์มันจะมีสไลเดอร์ให้ตรงนี้
โอ เหมือนสไลเดอร์เลยนะ บ้านหลังนี้สนุกอ่ะ
นี่มันจะมีสไลเดอร์ให้ตรงนี้
โห ขึ้นได้ปะ
คือบันไดต้องขึ้นบันได
อ๋อขึ้นบันไดขึ้นบันได โหมีเตียงสองชั้นด้วยเหรอ โหใบขึ้นทางนี้เหรอโอ้โหใบขึ้น่ทางลัดเอาแล้วครับเอาแล้วบู
นี
สนุกมากๆเลยอ่ะบ้านหลังนี้ดีมากเลยอ่ะไปดูห้องครัว
โอเค
เดี๋ยวไบจะพาไปดูห้องครัวนะครับ
นี่คือห้องครัวของไบ
ว้าวห้องครัวสีสวยมาก
ร์ท นี่ อันนี้คือที่ทำกับข้าว
ๆใช
อัน่นี้คือที่ล้างมือ
ล้างมือตู้เย็นน่ะตู้เย็นมีอะไร
ได้ แล้วก็ ตู้เย็น นี่ เดี๋ยวไว้เปิดก่อน
โอ้มีของกิน่ด้วย
นี ของกิ
มีพิซซ่า
น มีโค้กมี
ใช่ มีนูเทลล่าหรือเปล่า
น้ำนูเทลล่าไม่มี
อ๋อ
มีแต่ช็อกโกแลต
งั้นเอาพิซซ่ามากินได้ไหมก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน
ได้ นี่
ไหนอ้ำอ้ำเลยเหรอน้องไบร์ท
ได้
น่ากินมากตอนนี้เราก็เริ่มปวดท้องฉี่
ใช่
อยากไปเข้าห้องน้ำแล้วไบร์ทพาไปดูห้องน้ำหน่อย
ใช่ ได้แต่ห้องน้ำอ่ะมันสวยมาก
จริงวะ
จริง
โอเค
ห้องน้ำโคตรใหม่เลยอ่ะหนูเพิ่งซื้อมา
เหรอ ห้องน้ำแบบสุดยอดเลยโอ้
นี่ แป๊บนึงนะ
ไหนครับไหน
มันจะเลี้ยงลูก
อ๋อ
นี่ลูกมันจะอ้อ นี่ไงนี่เลี้ยงลูกลูกมันจะเป็นตัวแบบนี้ นี
อ๋อนี่่ไบร์ทมีลูกด้วยอันนี้เป็นการจำลองวิธีการเลี้ยงลูกใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลาพาลูกเข้าห้องน้ำได้ไหม
นี่ มันจะมีตรงนี้ ได้ลูกข้ออาบลูกอาบน้ำได้นี
นี่ เจ้าตัว่เล็กอาบน้ำอยู่เหรอโอ้โหไบร์ทลงไปอาบน้ำกับลูกเลย
ใช่
โอ้แล้วก็อุ้มลูกมา โหดูอันนี้ชักโครกแบบสวยงามมากเลยอ่ะโหมีบันไดด้วยเหรอโอ้โหนั่งสบายเลยน้องไบร์ท
นี่ ใช่ อันนี้คือเก็บเอาเก็บ
เก็บได้
นี่เก็บนี่
แล้วอันนี้อะไร
ที่ล้างมือ
ที่ล้างมือโอ้แล้ว
นี่กระจกด้วย
กระจกเหรอโอ้กระจกก็สวย
นี่
เราสามารถมองเห็นข้างนอกเลยมองเห็นวิวอ๋อเปิดปิดได้ด้วย
ใช่ตรงนี้คือปิดเปิดปิดผ้าม่าน
อ๋อเปิดม่านปิดม่านใช่ใช่
เปิดไว้ แล้วก็อยากไปดูอะไรต่อ
แล้วที่นอนของลูกเราอะ มีเปลไหมนี่ที่นอนของลูกน้อยโอ้โห
นี่ อ่ะทำไมลูกเป็นผิวดำ
อ้าวลูกกลายเป็นสีชมพูแล้วอือหือ
อันนี้คือลูกชายเอาลูกชายได้ไหม
ได้ได้ อ๋อเราสามารถเลือกโหเมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นเป็นตุ๊กตาลิงใช่ไหม
นี่ตุ๊กตาลิง
อ๋อมีตุ๊กตาลิงด้วย
มีนี้ด้วย
อ๋อรถเข็นเด็กเหรอ
ใช่ให้เด็กนั่งได้สองคนเลยแล้วก็ลากไป
เหรอ ไหนเอาเด็กมานั่งได้ไหม
อ้าวไม่ได้
อ่านั่งไม่ได้โหชั้นสองนี่ก็มีหลายห้องเลยนะไบร์ท
นี่ชมวิวได้ด้วยเฮ้ยบ้านหลังนี้
ใช่ สามารถมองเห็นข้างนอก
เฮ้ยบ้านหลังนั้น
ฮะ
บ้านหลังนั้นเป็นแบบบ้านหลังที่ VIP
เหรอ
ไปไหม
ไปดูสิเป็นบ้านหลังพิเศษเหรอ
ใช่
เราต้องเป็น VIP เราก็ต้องใช้เงินซื้อจริงอะดิใช่ไหม
แบบไม่มีเงิน
เหรอแสดงว่าเป็นบ้านของเพื่อนๆเราอะเราไปดูสิบึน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 
ไป ถึงแล้
ถึงแล้ว
ว นี่จอดจึ๊บ
โหเราแล้วเขาไม่ว่าเราเหรอเราจะไปเดินเข้าบ้านเขาอะ
ไม่ว่าหรอกอยู่บ้านสวยมาก
ใช่ สวยมากหลังเนี้ยเป็นบ้านแบบคลาสสิกมาก
ต้องไป เดี๋ยวต้องไปกับ
ๆเราจะไปดูนะครับว่าบ้านหลัง VIP อ่ะ จะมีความพิเศษอุ้ยเข้าไม่ได้อะบายเขาล็อกอะ
ติ้งตองติ้งตอง
กดกิ่งหน่อยกดกิ่งมีใครอยู่ไหมเปิดประตูให้หน่อย
กะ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  กะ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 
ใครอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่
ไปไหนกันหมดเลยขอเข้าไปหน่อยได้ไหมโอ้บ้านหลังนี้อยู่กลางน้ำเลยอะบาย
นี่บ้านหลังนี้ต้องซื้อ มีอีกนะที่เป็นบ้านแบบต้องซื้อแบบ VIP อ่ะ
อ๋อเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้าน VIP ใช่ไหม
นี่มีอีกละมีอีกแบบนึงแล้ว
โอ้มีหลายแบบเลยอ่ะ
อันนี้
นี่ไงมันจะเป็นรูปกุญแจอยู่ใช่ไหม
ถ้าเป็นแบบล็อกก็แสดงว่าใบซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อ อันนี้ซื้อได้ นี่แล้วก็กลับไปบ้านเรากัน ไม่ต้องขับรถไปเลย
แล้วไปยังไงอ่ะ เออ ใบวาร์ปไปเลยเหรอ
อ่ะแล้วรถเราล่ะ
อ้าวเราลืมเอารถกลับมา
<laughs> ไปเลี้ยงลูก
แล้วมีที่เลี้ยงแมวไหมบ้านหลังเนี้ยเลี้ยงสัตว์ได้ไหม
เลี้ยงได้
ไหนเอาแมวมาสิ ไม่ใช่แมวในเกม
ได้เอาไว้แต่งตัวเป็นแมวให้ดู
<laughs> โหใบแต่งตัวเป็นแมวเลยนะครับ
ต้องเอาทรงผมออกก่อน
โอ้แต่งตัวเป็นแมวก็ได้
นี่
แบบนี้เลยนะไบร์ทแต่งตัวเป็นแมวในเกม Roblox ให้เหมือนเจ้าตัวนี้เลยนะนี่
โอเค
เจ้าตัวนี้อยากเล่นด้วย
นี่เปล่า
เอ๊ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนไหมอันนี้ป่ะอันนี้
ใช่ไหมไม่ใช่นี่ป๊อปแคท
ใช่ใช่อันนั้นแหละไม่เป็นไรหรอกอันนั้นแหละ
แป๊บนึงมันมีอีก
เหรอ
นี่ไม่มีอีกแล้ว
ด้านนี้อะไร
<laughs>
<laughs> นี่ เหมียวเขากำลังแต่งตัวเป็นเหมียวอยู่รู้ปะเนี่ยนี่เห็นป่ะนี่เห็นไหมโอเค นั่นแหละ
นี่แล้วก็ปรับตัวเล็กให้สุดไปเลย
ใช่นี่
นี่
น่ารักมากเป็นเจ้าเหมียวแล้วโอ้ยังไม่เสร็จเหรอเราจะทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาดูกัน
ยังไม่เสร็จนะ นี่ได้ไหม
ได้ได้ได้โอ้โห มาแล้วเจ้าแมวเหมียว วันนี้นะครับเจ้าแมวเหมียวจะไปเดินเล่น
แป๊บนึงต้องคาน
คานด้วยนี่ <laughs> ไปมันคานได้ด้วยเหรอโอ้เจ้าเหมียวคานได้ด้วย
คานเข้าบ้าน
โอ้โห
เป็นแมวหลงทาง
เป็นแมวหลงทางนะครับดูซิว่าจะมีใครมาทักทายแมวตัวนี้มั่งอันนี้เราไปบ้านใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
หรอแล้วมันมีสระน้ำด้วยเหรอ
ใช่
แล้วเราตกน้ำได้ปะ
ไหนลองตกสิ
ตกน้ำได้ไหมอุ้ยตกน้ำได้ด้วย
เดี๋ยวไว้ขอตกน้ำก่อน
โอ้ใส่ถุงมือด้วยน่ารักมาก
ไม่ใช่ตกน้ำตัวก็ฟ้าไปเลย
อ๋อกลายเป็นตัวสีฟ้า
ถ้าโดนสีอะไรอาจจะได้สีผิวจะกลายเป็นสีนั้น เข้าบ้าน
เราเข้าบ้านแล้วเข้าได้ไหมหลังนี้
ต้องใช้วิธี
โหวิธีอะไรครับเฮ้ยไบร์ทมีวิธีอะไรบางอย่างในการเข้าบ้านเฮ้ย
นี
เฮ้ยไบร์ท
่
ทำได้ไงอ่ะ วิธีอะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไร
<laughs> มันคือที่นอน
ที่นอน
ใช่
เอาที่นอนมาวางแล้วก็มุดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ ไปแอบเข้าบ้านคนอื่นได้โดยการใช้ที่นอนมุดประตู โอ้ แล้วถ้าชีวิตจริงทำได้ไหม
ไม่ได้
ชีวิตจริงไม่ได้นี่เป็นในเกม
ไม่มีใครอยู่เลย
ใช่เพื่อนๆไปไหนกันหมดเลย มีแต่เตียงนอนมีตู้ปลาด้วยเหรอตรงนั้นนะ
ใช่
แต่ว่าเราเริ่มหิวแล้วอ่ะเราไปดูกันว่าบ้านหลังนี้มีของกินไหมโหมีผลไม้เหรอกินได้ไหมเหมียวอ่ะ เหมียวมันไม่กินผลไม้อ่ะไบร์ท เหมียวมันอยากกินพวกปลาทูอะไรเงี้ยลูก
ไปจับปลา
ไปจับปลาจับปลาที่ไหน
เดี๋ยวจับปลาแต่มันจะออกยังไงอ่ะ
ใช่อุ้ยอุ้ย ออกได้เปล่า
ไปมีอีกวิธีหนึ่งแค่ยากอยู่อีกวิธีหนึ่งยากอยู่
เหรอ ไหนวิธีนี้ใช้อะไรครับอุปกรณ์
แค่นี้
อันนี้คืออะไร ถุงกระสอบ
ถุง
โหเหมือนไบร์ทกำลังโยน
นี่
อุ้ย ออกมาได้ไงอ่ะ
ออกได้
โอ้กระจกแตกหรือเปล่า
ไม่แตก
ไม่แตกด้วยโอ้ไบร์ททำได้ไง
ไปบ้านกัน
ไปหาปลาให้หน่อยแมวตัวนี้ชอบกินปลา
ได้ ตู
ตูมดำน้ำหาปลาโอ้ตรงนี้มันเป็นสระอะลูกมันไม่มีสัตว์เลย เราต้องไปที่เป็นแบบที่เป็นแม่น้ำเป็นแบบทะเลอะไรเงี้ย
ได้ นี
โอ้
่
อันนี้เป็นทะเลปลอมมาดีมันจะมีหรอปลาลองลงไปดูสิ เป็นแมวก็ต้องหาปลากิน
ถ้า เราแกล้งเป็นแบบเป็นคนจนอะเอาไหม
ได้
บ้านเราก็เปลี่ยนเป็นแบบบ้านแบบคนจนได้
ได้
บ้านแบบเก่ามากเลยอะเป็นเด็กไหมเด็กคนจนได้ไหม
ได้โอ้ ดูผมสิไป โอ้เสื้อก็ขาดผมยาวลุงลังเลยแล้วเรามีบ้านไหมบ้านคนจนอ่ะ
มี
บุ้มบุ้มบุ้มโอ้โห แต่ว่าบ้านก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้คือห้องครัวแล้วก็ห้องนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะผีเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เปิดเฮ้ยของกินนี่เองมีช็อกโกแลตด้วยแล้วแบงค์ตกใจหมดเลย
ไม่ เหมือน อาหารของกิน
เฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนแบบตรงเนี้ยมันจะวางสระน้ำได้
อ๋อแต่ว่ายังไม่มี
แต่ไว้วางไม่ได้อ่ะงั้นไว้แต่งตัวเป็นคนรวยแบบรวยมากเลยไหม
ได้
นี
นี่แบบเป็นคุณนายโอ้ตัวใหญ่ด้วยพอเป็นคนรวยตัวจะใหญ่ใช่ไหม
่ นี่ อ้าวสร้างบ้านไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้าวหมดโอกาสสร้างบ้านแล้ว
สร้างบ้านได้แค่2 ครั้ง
งั้นไม่เป็นไรงั้นสำหรับคลิปนี้เลยไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ช่องมีมา YouTube ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเบงไบด้วยนะบ๊ายบาย